ล่าเลยละกัน เปิดมาฉากแรกจะเห็นว่าไมเคิลกำลังอยู่ที่ร้านสักแห่งหนึ่ง ซึ่งช่างสักนั้นเป็นผู้หญิง โดยช่างสักสาวสวยได้บอกกับไมเคิลว่าในช่วงระยะเวลาไม่กี่เดือน คุณสักไปทั่วทั้งตัว ถ้าหากเป็นคนปกติทั่วไป คงต้องใช้เวลาเป็นปีทางด้านไมเคิลจึงได้บอกกับช่างสักว่า ผมคงรอถึงขนาดนั้นไม่ได้ทางด้านช่างสักสาวก็ได้บอกกับไมเคิลว่าน่าเสียดายเนาะที่ฉันจะไม่ได้เห็นรอยสักนี้อีกแล้ว และดูเหมือนว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ไมเคิลจะเข้าร้านสัก เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจจากร้านสัก ไมเคิลก็กลับมายังอพาร์ตเมนต์ของตัวเองในทันที ในจังหวะที่ไมเคิลนั้นเดินเข้ามาในห้อง จะเห็นว่ามันมีนกกระดาษตัวหนึ่งนั้นวางอยู่บนโต๊ะ ซึ่งมันเป็นนกกระดาษที่ไมเคิลนั้นพับขึ้นมาเอง และถ้าหากว่าเรามองไปยังด้านข้างของอพาร์ตเมนต์จะเห็นว่ามันจะมีกระดาษนั้นแปะเต็มไปหมด ซึ่งถ้าหากว่าเราสังเกตดีๆ กระดาษพวกนี้มันจะเต็มไปด้วยข้อมูลของลินคอล์นโบโรหรือพี่ชายของเขาเองที่ถูกศาลนั้นพิพากษาให้จำคุกอยู่ในคุก Fox River State เพื่อรอรับโทษในการประหารชีวิต และนอกจากนั้นไมเคิลได้รวบรวมข้อมูลส่วนตัวของผู้มีอิทธิพลที่ถูกจำคุกอยู่ในที่เดียวกับพี่ชายของเขา นอกจากนั้นยังมีข้อมูลของบุคลากรที่ทำงานอยู่ในคุก Fox River State อีกด้วย ไมเคิลได้ทำการดึงกระดาษพวกนี้ออกจากกระจก และเขาก็ทำลายมันทิ้งในทันที นอกจากนั้นไมเคิลยังดึงฮาร์ดดิสก์คอมพิวเตอร์ที่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องคดีนี้ทั้งหมดออกไปด้วย และเขาก็ได้เอาฮาร์ดดิสก์เขวี้ยงลงไปในน้ำเพื่อเป็นการทำลายหลักฐาน และตอนนี้แผนการทั้งหมดได้เข้ามาอยู่ในหัวของไมเคิล ในเช้าวันรุ่งขึ้นไมเคิลได้เดินทางมายังธนาคารแห่งหนึ่ง และสถานที่นี้เป็นสถานที่แรกที่ไมเคิลจะเริ่มแผนการของเขา ไมเคิลได้เดินถือปืนเข้าไปในธนาคาร และเขาก็ยิงปืนขึ้นฟ้า และบอกกับนายธนาคารว่าวันนี้เขาจะมาปล้น ซึ่งถ้าหากว่าเราสังเกตดูการกระทำของไมเคิล มันจะเป็นการเรียกตำรวจให้เข้ามาจับเขามากกว่า และแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ตำรวจได้พากันแห่มาที่ธนาคารที่ไมเคิลนั้นทำการปล้น โดยพวกตำรวจได้บอกให้ไมเคิลนั้นวางอาวุธลง และไมเคิลก็ทำตามนั้น พวกตำรวจได้นำตัวไมเคิลนั้นขึ้นศาลในทันที ซึ่งข้อหาที่ไมเคิลนั้นโดนก็คือพกพาอาวุธปืนไปเพื่อการปล้นทรัพย์ ซึ่งมันเป็นข้อหาที่หนักเอามากๆ ผู้พิพากษาได้ถามกับไมเคิลว่าแน่ใจหรอว่าคุณจะไม่ทำการยื่นอุทธรณ์ ไมเคิลก็ยังยืนยันกับศาลว่าเขาจะไม่ยอมยื่นอุทธรณ์ทางด้านทนายสาวที่ชื่อเวโรนิกา เธอจึงได้ยื่นคำร้องต่อศาลว่าลูกความของเธออย่างไมเคิลนั้นมีอาการสับสนเล็กน้อย แต่ไมเคิลก็ยังยืนยันว่าเขาจะไม่ยอมยื่นอุทธรณ์เด็ดขาด ซึ่งจริงๆแล้วทนายความที่ชื่อเวโรนิกา เธอนั้นเป็นอดีตแฟนเก่าของลินคอล์นแถมพวกเขาทั้งสามคนยังเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่สมัยเด็ก และแล้วก็มาถึงช่วงในการพักเบรกพิจารณาคดี แอล เจ ที่เป็นลูกชายของลินคอล์นก็ได้เข้ามาฟังคำพิพากษาด้วย เขาได้พยายามเดินเข้าไปหาอาของเขาก็คือไมเคิล แต่ไมเคิลกลับไล่ แอล เจ นั้นออกไปจากที่นี่ เพราะตัวไมเคิลไม่อยากให้ แอล เจ เข้ามารับรู้เกี่ยวกับเรื่องเลวร้ายทั้งหมดที่เกิดขึ้น ตำรวจได้นำตัวไมเคิลเข้ามาอยู่ในห้องขัง ซึ่งในตอนนั้นเวโรนิกาก็มาด้วย เธอได้พยายามบอกกับไมเคิลว่าถ้าหากว่าไมเคิลไม่ทำการยื่นอุทธรณ์ แถมไม่ยอมรับข้อกล่าวหาทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันจะทำให้เขานั้นรับโทษแบบเต็มๆ แถมเวโรนิกายังพยายามสอบถามว่าทำไมไมเคิลถึงได้ตัดสินใจทำการปล้น แต่ไมเคิลก็ไม่ยอมบอกรายละเอียดใดๆ ซึ่งที่จริงแล้วเวโรนิกานั้นรู้อยู่แล้วว่าไมเคิลไม่ได้ต้องการเงิน แต่สิ่งที่เธอนั้นอดสงสัยไม่ได้ก็คือการที่ไมเคิลนั้นไม่ยอมยื่นอุทธรณ์ ไมเคิลได้บอกกับเวโรนิกาว่าคุณช่วยเหลือผมมามากแล้ว ครั้งนี้ผมจะไม่ขอให้คุณช่วย และแล้วเวลาของการพิพากษาก็มาถึงผู้พิพากษาได้อ่านคำพิพากษาออกมาว่าเนื่องจากจำเลยไม่เคยก่อคดีอาชญากรรมศาลเลยขอภาคทัณฑ์ไว้ก่อนแต่เนื่องจากจำเลยนั้นหยิบปืนออกมาในขณะก่อเหตุทำให้ศาลรู้สึกถึงความโหดร้ายและด้วยเหตุนี้เองทำให้ไมเคิลต้องถูกพิพากษาด้วยการจำคุกถึงห้าปีด้วยกันแต่ไมเคิลก็ได้ยื่นคำร้องต่อศาลว่าเขาอยากถูกจำคุกที่ใกล้บ้านเขาที่สุดก็คือที่ชิคาโกศาลก็ให้ตามคำร้องขอของไมเคิลทางด้านเวโรนิกาก็พยายามค้านเพราะคุกที่อยู่ในชิคาโกทั้งหมดมันจะเป็นคุกที่มีความปลอดภัยระดับหนึ่งแต่ศาลนั้นก็ไม่ฟังโดยศาลได้พูดต่อไปว่าคุกที่ไมเคิลจะต้องไปอยู่ก็คือ Fox River State ซึ่งมันเป็นคุกเดียวกับที่ลินคอล์นนั้นอยู่และดูเหมือนว่าตอนนี้แผนการทั้งหมดของไมเคิลมันจะลงล็อกเป็นที่เรียบร้อยไมเคิลได้ถูกนำตัวมายังทัณฑสถาน Fox River State ซึ่งในฉากนี้จะทำให้เรารู้จักตัวละครที่ทำหน้าที่เป็นผู้คุมเรือนจำโดยเขานั้นมีชื่อว่าแบรดบิลลิกไมเคิลที่ถูกสอบถามประวัติส่วนตัวและดูเหมือนว่าทั้งคู่จะไม่ค่อยถูกชะตากันสักเท่าไหร่เพราะไมเคิลนั้นเป็นคนที่มีกลิ่นมากๆซึ่งมันทำให้แบรดบิลลิกไม่ค่อยพอใจ แถมในประวัติส่วนตัวของไมเคิลยังระบุไว้อย่างชัดเจนว่าเขานั้นเป็นโรคเบาหวานประเภทหนึ่งและแล้วช่วงเวลาที่ไมเคิลต้องเข้ามาอยู่ในคุกเป็นครั้งแรกมันก็ได้มาถึงซึ่งในคุก Fox River State แห่งนี้มันเต็มไปด้วยนักโทษอุกฉกรรจ์มากมายซึ่งในตอนแรกไมเคิลก็ไม่รู้สึกกลัวอะไรเอาเหตุการณ์ที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นภายในคุกก็ได้เกิดขึ้นเพราะเขาได้เห็นชายคนหนึ่งถูกแทงล้มลงต่อหน้าซึ่งนั่นมันก็ทำให้ไมเคิลรู้สึกกังวลเล็กน้อยทางด้านเพื่อนที่อยู่ในห้องขังเดียวกับไมเคิลก็ได้บอกกับไมเคิลว่าที่นี่ไม่มีอะไรให้ทำนอกจากติดคุกและไม่มีใครจะสามารถติดคุกแทนนายได้ซึ่งชายที่กำลังพูดอยู่เขามีชื่อว่าเฟอร์นันโด ซูเคอร์ ทางด้านเวโรนิกาเธอก็รู้สึกกังวลเล็กน้อยว่าทำไมไมเคิลถึงไม่ยอมให้เธอนั้นยื่นอุทธรณ์และด้วยความเป็นเพื่อนที่พวกเขานั้นเติบโตกันมาตั้งแต่เด็กมันก็ทำให้เวโรนิกาถึงกับเอามาคิดที่บ้านและดูเหมือนว่าคู่หมั้นของเธอจะไม่ค่อยพอใจกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่แต่ด้วยความเกรงใจคู่หมั้นของเวโรนิกาเขาก็ไม่อยากพูดอะไรมากและแล้วช่วงเวลาแห่งการพักกลางวันในการติดอยู่ที่คุก Fox River State ก็มาถึงเป็นวันแรกผู้คุมได้ปล่อยนักโทษออกมาสัมผัสอากาศด้านนอกที่ล้อมไปด้วยลูกกรงที่มีลักษณะเป็นสนามหญ้าขนาดใหญ่เฟอร์นันโดได้ทำการแนะนำแก๊งต่างๆที่อยู่ในคุกให้ไมเคิลได้รู้จักเพราะแก๊งพวกนี้จะทำการยึดพื้นที่บางส่วนที่อยู่ในคุกตามจุดที่พวกเขานั้นรวมตัวกันเช่นอัฒจันทร์หรือม้านั่งหินอ่อนต่างๆซึ่งพวกที่ยึดสนามบาสเอาไว้ก็คือแก๊งเทสตีและแก๊งที่อยู่บริเวณอัฒจันทร์ก็คือนอร์เทโนสและแก๊งที่สามก็คือแก๊งของพวกบ้าการออกกำลังกายที่มีชื่อว่าแก๊งวูสและในตอนนั้นไมเคิลก็เหลือบไปเห็นชายคนหนึ่งที่เขานั้นอุ้มแมวอยู่ไมเคิลจึงได้ถามกับเฟอร์นันโดว่าแล้วชายคนนั้นเขาเป็นใครเฟอร์นันโดจึงได้บอกกับไมเคิลว่าดีบีคูเปอร์โดยเมื่อสามสิบปีก่อนเขาโดดร่มออกจากเครื่องบินพร้อมเงินสดห้าล้านและในตอนนั้นก็มีพ่อค้าที่อยู่ในคุกเดินเข้ามาทักทายเฟอร์นันโดและก็ไมเคิลเฟอร์นันโดจะได้แนะนำให้ไมเคิลรู้จักกับพ่อค้าคนนี้ซึ่งชายคนนี้สามารถจัดหาทุกอย่างที่อยู่ภายนอกคุกเอาเข้ามาในคุกได้ส่วนไมเคิลเขาได้มองไปรอบและเขาก็สังเกตเห็นว่า มันมีหัวดับเพลิงสีเหลืองตั้งอยู่เป็นจุดต่างๆรอบๆบริเวณที่เขาได้ยืนอยู่ไมเคิลก็เหลือบไปดูอย่างด้านล่างปรากฏว่าตรงที่เขายืนอยู่มันเป็นบริเวณท่อน้ำไมเคิลจึงได้นำหนังสือที่เขาถือติดมือมาด้วยหย่อนลงไปในท่อน้ำจากนั้นไมเคิลได้หันไปถามพ่อค้าที่กำลังยืนคุยอยู่กับเฟอร์นันโดว่านายรู้จักคนที่ชื่อลินคอนเบโรหรือเปล่าทางด้านพ่อค้าจึงได้บอกกับไมเคิลว่าลิงซิงน่ะหรอซึ่งนั่นมันทำให้เรารู้ว่าฉายาในคุกของลินคอนเขามีชื่อว่าลิงซิงและทุกคนในคุกยังรู้อีกว่าลินคอนนั้นเป็นตัวอันตรายเฟอร์นันโดจึงได้บอกกับไมเคิลว่าลินคอนจะถูกประหารด้วยการนั่งเก้าอี้ไฟฟ้าในเดือนหน้าซึ่งนั่นมันก็เท่ากับว่าไมเคิลนั้นมีเวลาเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นในการที่จะพาพี่ชายของเขาออกไปจากคุกปัญหามันก็มีว่าลินคอนได้ถูกแยกให้ไปอยู่ในโซนของนักโทษที่มีกำหนดประหารแต่มันก็ยังมีวิธีที่ไมเคิลจะเข้าไปเจอลินคอนได้อย่างแรกก็คือ เวลาที่นักโทษทุกคนได้เข้าไปอยู่ในโบสถ์อย่างที่สองก็คือเวลาที่นักโทษทุกคนออกไปทำงานแต่นั่นมันก็ติดที่ว่ามีขาใหญ่นั้นคอยคุมอยู่เขามีชื่อว่าจอห์นอาบูชีและในตอนนี้เองไมเคิลได้บอกความลับให้กับเฟอร์นันโดได้รู้ว่าลินคอนนั้นเป็นพี่ชายของเขาและเมื่อเข้ามาอยู่ในห้องขังไมเคิลก็เริ่มพับนกกระดาษและตัวซีรีส์ก็ย้อนไปยังเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ซึ่งในตอนนั้นไมเคิลยังไม่ได้เข้ามาอยู่ในคุกฟ็อกริเวอร์สเตทแต่เขาได้ตั้งใจมาถามพี่ชายของเขาว่าพี่ชายของเขานั้นฆ่าคนจริงๆหรือเปล่าแต่ลินคอนก็ได้บอกกับไมเคิลว่าเขาไม่ใช่คนทำและตอนนี้คนที่กล่าวหาเขาปฏิเสธการยื่นอุทธรณ์ ซึ่งนั่นมันก็แปลว่าภายในหนึ่งเดือนลินคอนต้องถูกประหารชีวิตทางด้านไมเคิลเมื่อเขารู้ว่าพี่ชายของเขากำลังจะถูกประหารชีวิตเขาก็น้ำตาไหลออกมาส่วนลินคอนก็ได้พยายามบอกกับไมเคิลว่าเขาไม่ใช่คนทำเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเขาทั้งหมดมันเป็นการจัดฉากเพื่อใส่ร้ายเขาและดูเหมือนว่าตอนนี้คนจัดฉากจะพยายามทำให้เขานั้นตายให้เร็วที่สุด แล้วตัวซีรีส์ก็พาเรากลับมายังเหตุการณ์ปัจจุบันเฟอร์นันโดกำลังเขียนจดหมายหาแฟนของเขาซึ่งเขาได้พยายามขอแฟนตัวเองนั้นแต่งงานและเขาก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดของเขากับแฟนให้กับไมเคิลได้ฟัง ไมเคิลจะได้บอกว่าฉันว่านายไปขอเธอแต่งงานต่อหน้าดีกว่าแต่เฟอร์นันโดก็ไม่สนใจเขาพยายามเขียนจดหมายของเขาต่อไป ดูเหมือนว่าในตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากนั้นตัวซีรีส์ได้พาเรามาหา เอล เจ ซึ่งในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาพยายามทำเรื่องผิดกฎหมายโดยเขาได้พยายามไปรับจ้างขนกัญชา แต่แล้วเขาก็พลาดท่าถูกตำรวจนั้นจับจนได้ ส่วนด้านไมเคิลเขาได้เดินมาหาอาบูชีเพราะเขานั้นอยากให้อาบูชีเอาเขาเข้าไปเป็นคนงานเพื่อที่จะทำให้เขาสามารถเจอกับลินคอนได้ง่ายขึ้นแต่ดูเหมือนว่าอาบูชีจะปฏิเสธคำขอของไมเคิลโดยอาบูชีได้บอกกับไมเคิลมา นายไม่มีอะไรที่ฉันได้อยากได้และไมเคิลก็วางนกกระดาษที่เขานั้นพับขึ้นลงบนโต๊ะแต่อาบูชีกลับโยนนกกระดาษตัวนั้นทิ้งแล้วตัวซีรีส์ก็พาเรามายังร้านสเต็กแห่งหนึ่งซึ่งในตอนนั้นชายชื่อแม็กจิโอกำลังสั่งให้ลูกน้องของตัวเองนั้นแล่เนื้อแกะแล้วก็มีชายใส่สูทคนหนึ่งเดินเข้ามาหาแม็กจิโอ โดยชายคนนั้นได้นำรูปของชายคนหนึ่งมาให้กับแม็กซิโอดู และเขาก็ได้บอกกับแม็กซิโอว่าดูเหมือนว่าไอ้หมอนี่เป็นคนให้หลักฐานกับตำรวจซึ่งจากหลักฐานดังกล่าวมันทำให้บูชีต้องติดคุก แล้วตัวซีรีส์ก็พาเรามายังห้องพยาบาลของคุก Fox River State ซึ่งในตอนนี้ไมเคิลได้อยู่กับคุณหมอท่านหนึ่ง โดยคุณหมอสาวสวยท่านนี้ เธอมีชื่อว่าหมอแทนเคดี ไมเคิลได้บอกกับคุณหมอว่าดูเหมือนว่านามสกุลของคุณจะเหมือนกับผู้ว่าเลย ซึ่งที่จริงไมเคิลนั้นรู้อยู่แล้วว่าคุณหมอแทนเคดีเธอเป็นลูกสาวของผู้ว่า แถมเขายังสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับคุณหมอแทนเคดีมาเป็นอย่างดี และดูเหมือนว่าไมเคิลจะทำให้คุณหมอแทนคดีนั้นประทับใจในตัวเขาจนได้ หลังจากที่คุณหมอแทนคดีได้ฉีดยาเบาหวานให้กับไมเคิลดูเหมือนว่าเธอจะลืมอะไรบางอย่างไว้ในห้อง เธอจึงได้ลุกขึ้นไปหยิบมัน และในจังหวะนั้นเองไมเคิลได้เอานกกระดาษที่เขานั้นพับมา หย่อนลงไปในท่อระบายน้ำของคุก และหลังจากที่คุณหมอนั้นกลับมาหาไมเคิลทำให้เรานั้นรู้ว่าไมเคิลจะต้องมารับสารอินซูลินกับคุณหมอเทนกดีเป็นประจำ และตัวซีรีส์ก็ทำให้เราเห็นว่านกกระดาษที่ไมเคิลนั้นหย่อนลงท่อน้ำมันได้ลอยไปตามกระแสน้ำที่อยู่ภายในท่อ แล้วตัวซีรีส์ก็พาเรามายังสำนักงานใหญ่หน่วยตำรวจลับวอชิงตันดีซีซึ่งที่นี่เป็นที่ทำงานของพอลคาร์แมน โดยชายคนนี้เขาได้ทำงานให้กับรองประธานาธิบดี และเป็นคนวางแผนในการใส่ร้ายลินคอล์นพี่ชายของไมเคิล ในตอนนั้นเองได้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาคาร์แมน โดยเขาได้บอกกับคาร์แมนว่าดูเหมือนว่าเราจะมีปัญหาแล้ว เพราะในตอนนี้บิชอปแม็กเบโรเกิดแตกแถวขึ้นมา โดยเขาไม่ยอมไปให้การว่าลินคอล์นนั่นคือคนฆ่าน้องชายประธานาธิบดี และดูเหมือนว่ารัศมีความชั่วของพอลคาร์แมนมันแสดงออกมาตั้งแต่ต้นเรื่องทำอย่างไรก็ได้ให้บาทหลวงแม็กโบโรวางมือออกไปจากคดีนี้ แล้วตัวซีรีส์ก็ตัดฉากมายังโบสถ์ที่อยู่ในคุก Fox River State ในตอนนี้บาทหลวงได้เทศน์ให้กับนักโทษได้ฟัง และในจังหวะนั้นเองเป็นโอกาสดีที่ไมเคิลจะได้เจอกับลินคอล์นเป็นครั้งแรก หลังจากที่เขานั้นเข้ามาอยู่ในคุก ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ลินคอล์นรู้สึกแปลกใจอย่างมากว่าทำไมไมเคิลถึงเข้ามาอยู่นี้ได้ ลินคอล์นได้เดินไปถามไมเคิลว่านายเข้ามาในนี้ทำไม ส่วนไมเคิลก็ได้บอกกับลินคอล์นว่า ฉันจะพาพี่ออกไปจากที่นี่ ลินคอล์นจะได้บอกกับไมเคิลว่าเป็นไปไม่ได้ ส่วนนั้นไมเคิลก็ได้บอกกับลินคอล์นว่า และถ้าฉันเป็นคนออกแบบคุกที่นี่ล่ะ ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ลินคอล์นถึงกับอึ้งไปเลย ตัวซีรีส์ก็พามายังบ้านของเวโนริกา ซึ่งในตอนนี้เธอและคู่หมั้นของเธอกำลังเลือกการ์ดวันแต่งงาน แต่ดูเหมือนว่าเวโนริกาจะไม่มีจิตใจในการเลือกการ์ดสักเท่าไหร่ ซึ่งนั่นมันก็ทำให้คู่หมั้นของเธอ นั้นรู้สึกน้อยใจเล็กน้อย ที่เวโนริกาเธอไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ เพราะในตอนนี้เธอกำลังครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องของสองพี่น้อง อย่างลินคอล์นและก็ไมเคิล และตัวซีรีส์ก็พาเรามายังห้องขังของไมเคิล ในระหว่างที่ไมเคิลกำลังคุยกับเฟอร์นันโดอยู่ ซึ่งในตอนนั้นเฟอร์นันโดได้บอกกับไมเคิลว่าข้อความแปลกๆที่ไมเคิลนั้นบอกให้เขาเขียนลงไปในกระดาษ และส่งให้กับแฟนของเขา มันทำให้เธอนั้นตกใจและไม่ติดต่อกลับมาอีกเลย ซึ่งโดยปกติแล้วเธอจะติดต่อมาหาเขาทุกวันอังคาร ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่ ก็มีผู้คุมคนหนึ่งมานำตัวไมเคิลนั้นออกไป ซึ่งโดยปกติแล้วพัสดีที่ควบคุมเรือนจำแห่งนี้ จะไม่ค่อยเรียกนักโทษใหม่ให้เข้าไปพบสักเท่าไหร่ และเมื่อไมเคิลเข้าไปพบกับพัสดีสูงสุดของเรือนจำ Fox River State ผู้อำนวยการเรือนจำก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมคนอย่างไมเคิลที่มีความรู้ความสามารถมากมายขนาดนี้ถึงมาติดอยู่ในคุกที่นี่แต่ด้านไมเคิลก็ได้บอกกับพัสดีว่าในช่วงระยะเวลาไม่กี่เดือน ชีวิตของเขานั้นเกิดพลิกผันทำให้เขานั้นเลือกทางผิด ส่วนด้านพัสดีก็ได้บอกกับไมเคิลว่า ในตอนที่นายนั้นกรอกประวัติในติ๊กในนั้นว่าตกงาน แต่ฉันรู้ว่านายนั้นจบวิศวกรโครงสร้าง และที่ฉันเรียกนายมาวันนี้เพราะฉันนั้นมีเรื่องจะให้นายช่วย และพัสดีก็ได้พาไมเคิลไปดูโมเดลที่เขานั้นทำขึ้นมา โดยเขานั้นหวังว่าเอาโมเดลทัชมาฮาลที่เขานั้นทำขึ้น ไปเป็นต้นแบบในการสร้างบ้านให้กับภรรยาของเขา แต่ดูเหมือนว่าโครงสร้างหลักของโมเดลนี้ มันเกิดรับน้ำหนักของตัวอาคารทั้งหมดไม่ได้ และพัสดีนั้นคิดว่าไมเคิลจะช่วยเขา นั้นสามารถจัดการกับตัวโมเดลนี้ได้ โดยพัสดีได้เสนอให้ไมเคิลขึ้นมาทำงานที่นี่อาทิตย์ละสามครั้ง แต่ทางด้านไมเคิลกลับปฏิเสธพัสดี เพราะเขานั้นต้องการเรียนรู้กับการใช้ชีวิตในคุกและจุดต่างๆภายในคุกให้มากที่สุดในตอนนี้ ซึ่งนั่นมันก็ทำให้พัสดีรู้สึกโมโหเล็กน้อย แล้วตัวซีรีส์ก็พาเรามาที่บ้านของ แอล เจ ซึ่งในตอนนี้แม่ของเขากำลังบ่นอยู่ ว่าเขาได้สร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัว ในเรื่องที่เขานั้นไปขนกัญชา ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เรารู้ว่าภรรยาของลินคอล์นเธอมีสามีใหม่ และมันทำให้ แอล เจ นั้นปรับตัวไม่ได้ทำให้ตอนนี้ แอล เจ กำลังกลายเป็นเด็กมีปัญหา แล้วตัวซีรีส์ก็พาเรามายังเรือนจำอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในตอนนี้เวโรนิกาได้เข้ามาเยี่ยมไมเคิล และเธอพยายามสอบถามข้อมูลกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ว่าทำไมไมเคิลถึงไม่ยอมให้เธอช่วย และสุดท้ายเวโรนิกาก็พอจะเดาได้ว่าไมเคิลต้องการเข้ามาที่นี่ เพื่อที่จะได้ทำการแหกคุกและช่วยเหลือลินคอล์นให้ออกไปจากที่นี่ เวโรนิกาพยายามจะห้ามไมเคิลแต่ดูเหมือนว่าคำพูดของเธอจะไม่เป็นผลกับไมเคิลอีกแล้ว เพราะตอนนี้สายตาของไมเคิลนั้นแน่วแน่เป็นอย่างมาก ก่อนที่เวลาของการเยี่ยมนั้นจะหมดลง เวโรนิกาได้เข้าไปกอดไมเคิลและบอกว่าฉันอยากให้คุณนั้นตัดสินใจดีๆ เพราะนี่มันถือเป็นฟางเส้นสุดท้าย ส่วนไมเคิลก็ได้บอกกับเวโรนิกาว่า ผมจะปล่อยให้ลินคอล์นนั้นตายไม่ได้ ในจังหวะที่เวโรนิกานั้นเดินออกมาจากคุก ลินคอล์นก็เดินมาจากห้องขังพอดี ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ลินคอล์นหันไปเห็นเวโรนิกาพอดี แต่เขานั้นก็ทำได้เพียงแค่มองเท่านั้น แล้วตัวซีรีส์ก็พาเรามายังบ้านพักบิชอปแม็กโมโร ซึ่งในตอนนี้พอคาร์แมนกับลูกน้องของเขาได้เดินทางมาหาบิชอปแม็กโมโร ดูเหมือนว่าพวกเขาพยายามเกลี้ยกล่อมให้บิชอปแม็กโมโรไม่ให้คัดค้านในเรื่องคดีของลินคอล์นแต่ดูเหมือนว่าหลวงพ่อบิชอปแม็กโมโรนั้นจะไม่ยอม พอคาร์แมนจะได้ขู่เกี่ยวกับเรื่องภาษีที่จ่ายไม่ตรง ตามเอกสารที่ยื่นให้กับทางรัฐของโบสถ์แต่นั่นก็ไม่ทำให้หลวงพ่อบิชอปแม็กโมโรนั้นเปลี่ยนใจ เขายังยืนยันคำเดิมว่าจะทำการคัดค้านเกี่ยวกับเรื่องการประหารลินคอล์นและตัวซีรีส์ก็พาเรามายังคุก Fox River State ซึ่งในตอนนี้จอห์นอาบุชีกำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับลูกน้องของเขาโดยลูกน้องของเขาได้บอกกับจอห์นอาบุชีว่ามีคนพบฟิโบนัชชีไอเวรนั่นมันใส่แว่นไว้หนวดไว้เคราและตอนนี้มันอยู่ในโครงการพิทักษ์พยานอีกต่างหากจอห์นอาบุชีจึงได้ถามกับลูกน้องเขาว่าแล้วใครเป็นคนส่งเอกสารนั้นมาลูกน้องเขาจึงได้บอกว่าหน้าซองจดหมายไม่ได้ระบุผู้ส่งมีเพียงแค่นกตัวหนึ่งที่พับมาจากกระดาษซึ่งนั่นมันก็ทำให้จอห์นอาบุชีรู้ทันทีเลยว่าคนที่ส่งเอกสารนั้นไป ก็คือไมเคิลเพราะเขานั้นจำนกกระดาษที่ไมเคิลได้เคยมาวางบนโต๊ะให้กับเขาได้แล้วตัวซีรีส์ก็ทำให้เรารู้ว่านกกระดาษที่ไมเคิลนั้นหย่อนลงที่ท่อระบายน้ำในห้องของคุณหมอเทคดีมันได้มาติดบริเวณท่อระบายน้ำที่ไมเคิลได้เอาหนังสือนั้นหย่อนกั้นเอาไว้แล้วตรงจุดนี้นี่เองมันทำให้ไมเคิลนั้นรู้ว่าท่อระบายน้ำของห้องคุณหมอเทคดีมันสามารถมาทะลุบริเวณจุดพักกลางวันได้และไมเคิลก็ได้เดินไปหาชายที่กำลังอุ้มแมวอยู่ไมเคิลได้บอกกับชายคนนั้นว่าคุณคือชาวเวสต์มอร์แลนด์ใช่ไหมทางด้านชายคนนั้นก็ได้ถามกับไมเคิลว่านี่นายรู้จักฉันด้วยหรอไมเคิลก็ได้บอกกับชายคนนั้นว่าเปล่าผมไม่รู้จักคุณแต่ผมรู้จักภรรยาของคุณไม่ว่าชายคนนี้จะถามเกี่ยวกับเรื่องของตัวเขาสักเท่าไหร่ไมเคิลนั้นก็ตอบได้หมดซึ่งนั่นมันก็ทำให้ชายคนนี้นั้นรู้ว่าไมเคิลนั้นรู้ประวัติของเขานั้นเป็นอย่างดีชายที่อุ้มแมวจึงได้ถามกับไมเคิลว่านายเป็นใครไมเคิลจึงได้บอกกับชายคนนั้นว่าผมชื่อไมเคิลสกอฟิลด์ไมเคิลได้ถามกับชายคนนั้นว่าคุณเอาแมวตัวนี้เข้ามาได้ยังไงชายคนนี้จึงได้บอกว่าในตอนนั้นนักโทษยังได้รับอนุญาตให้สามารถเลี้ยงสัตว์ได้อยู่และอย่างนะแมวตัวนี้มันรุ่นคุณปู่แล้วซึ่งนั่นมันก็ทำให้เรารู้ว่าชายคนนี้นั้นติดคุกมานานมากแค่ไหนแล้วจู่ๆไมเคิลก็พูดขึ้นมาว่าได้ข่าวว่าคุณคือดีบีคูเปอร์ใช่ไหม ทางด้านชายคนนั้นก็เลยบอกกับไมเคิลว่านายอยากรู้เรื่องดีบีคูเปอร์ใช่ไหมขอโทษทีนะฉันบอกนายไม่ได้หรอกเพราะฉันนั้นไม่ใช่เขาในระหว่างที่ไมเคิลกำลังนั่งคุยอยู่กับชายอุ้มแมวอยู่จอห์นและบุชชีก็เดินเข้ามาหาเขาเมื่อชายอุ้มแมวนั้นเห็นดังนั้นเขาจึงรีบเผ่นหนีในทันทีทันทีที่จอห์นและบุชชีนั้นเดินเข้ามาหาไมเคิล ไมเคิลได้ถามกับจอห์นและบุชชีว่าอยากมีคนที่ทำให้คุณนั้นหายตัวไปได้ตลอดหรือเปล่าแต่จอห์นและบุชชีเขานั้นไม่สนใจเขาได้ถามกับไมเคิลมาฟิโบนัชชีนั้นอยู่ที่ไหนแต่ไมเคิลนั้นกลับไม่ยอมบอกเขาทำให้ตอนนี้จอห์นและบุชชีสั่งให้ลูกน้องของเขานั้นทำร้ายไมเคิลแต่ดูเหมือนว่าทางด้านไมเคิลนั้นก็ไม่ยอมเหมือนกัน เขาได้ชกไปที่ใบหน้าของจอห์นอาบุชีและแล้วมันก็มีเหตุการณ์ตะลุมบอนนั้นเกิดขึ้นและมันก็เป็นไปตามคาด ไมเคิลนั้นถูกยำจนเละและแล้วเหตุการณ์มันก็ได้สงบลงจากกระสุนยางของผู้คุม ไมเคิลได้ถูกนำมาหาพัสดีสูงสุดที่เป็นคนควบคุมเรือนจำผู้อำนวยการเรือนจำจะมีคำสั่งให้ไมเคิลนั้นขังเดี่ยวจำนวนเก้าสิบวันและเมื่อไมเคิลมองไปที่ปฏิทินที่อยู่บนโต๊ะของผู้อำนวยการเรือนจำซึ่งนั่นมันก็ทำให้เขานั้นคิดว่าถ้าเขานั้นถูกขังเดี่ยวมันจะทำให้เขาไม่สามารถแหกคุกออกไปจากที่นี่ได้ แล้วลินคอล์นก็ต้องถูกประหารชีวิตและตรงนี้เองมันทำให้ไมเคิลนั้นคิดออกขึ้นมาได้ว่าผู้อำนวยการเรือนจำยังมีเรื่องที่เขานั้นอยากให้ไมเคิลนั้นช่วยอยู่คือเรื่องการปรับโครงสร้างทัชมาฮาลหรือว่าบ้านหลังใหม่ที่เขานั้นจะสร้างให้กับภรรยาของตัวเองซึ่งในตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องโครงสร้างอยู่และจากข้อตกลงนี้เองทำให้ไมเคิลนั้นไม่ต้องถูกขังเดี่ยวแต่เขาต้องมาทำงานที่ห้องพัสดีอาทิตย์ละสามวันจนกว่าจะถึงเดือนมิถุนาและในกลางดึกคืนนั้นเองบาทหลวงบิชอปแม็กโมโรเขาก็ถูกลอบสังหารและเมื่อเรื่องนี้รับรู้ถึงหูเวโรนิกาทำให้เธอนั้นอดสงสัยไม่ได้ว่าการตายของบาทหลวงบิชอปแม็กโมโรครั้งนี้มันเหมือนเป็นการกำจัดพยานทำให้เธอไปหาคำให้การของพยานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคดีของลินคอล์นในทันทีแต่ด้าน แอล เจ แม่ของเขาก็พาไปหาลินคอล์นซึ่งเธอได้พยายามบอกกับอดีตสามีของเธอว่าให้ช่วยสั่งสอนลูกให้หน่อยแต่ดูเหมือนว่าการกระทำของ แอล เจ เป็นการเรียกร้องความสนใจเพียงเท่านั้นเพราะเขานั้นต้องการมาพบพ่อของตัวเองทางด้านลินคอล์นก็ได้บอกกับ แอล เจ ว่าพ่ออยากให้ลูกนั้นกลับตัวไม่อยากให้ลูกนั้นเป็นเหมือนพ่อพ่อเคยโทษคนอื่นโทษปู่ไม่เคยโทษตัวเองและตอนนี้พ่อกำลังรับโทษที่ตัวเองไม่ได้ก่อขึ้นพ่ออยากให้ลูกนั้นกลับตัวในตอนนี้มันยังไม่สาย แอล เจ ในตอนนั้นเอง แอล เจ ก็ลุกขึ้นและเขาก็บอกว่าเขาจะกลับไปทำการบ้านทางด้านลินคอล์นก็ได้บอกกับ แอล เจ ว่าใกล้ถึงเวลาที่เขาจะประหารพ่อแล้วล่ะ แอล เจ อีกแค่เดือนเดียวเท่านั้นแต่ แอล เจ ได้บอกกับลินคอล์นว่าพ่อผมเขาได้ตายไปแล้วดูเหมือนว่าการพูดคุยระหว่างพ่อกับลูกจะไม่ค่อยมีผลดีสักเท่าไหร่แล้วตัวซีรีส์ก็พาเรามาหาเฟอร์นันโดซึ่งในตอนนี้เป็นช่วงเวลาวันอังคารซึ่งเป็นวันที่แฟนเขานั้นจะมาหาแต่ดูเหมือนว่าแฟนของเฟอร์นันโดจะมาช้าผิดปกติซึ่งมันก็ทำให้เขานั้นร้อนใจเป็นอย่างมาก ในจังหวะที่เฟอร์นันโดนั้นกำลังเดินออกไปจากห้องแฟนเขาก็เดินเข้ามาพอดีโดยเธอได้ถือช่อดอกไม้มาด้วยแถมเธอยังบอกอีกว่าเธอนั้นรับคำขอแต่งงานของเฟอร์นันโดหลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงจัดกันไปหนึ่งซิงเกิลแล้วตัวซีรีส์ก็พาเรามาในห้องของคุณหมอเทคดี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งในตอนนี้ไมเคิลได้อยู่ที่นี่ดูเหมือนว่าการสนทนาเป็นครั้งที่สองของพวกเขาทั้งสองคนคุณหมอเทคดี้ได้ไปสืบหาข้อมูลของไมเคิลมาอย่างละเอียดทำให้เธอนั้นรู้กระทั่งว่าไมเคิลนั้นเรียนที่ไหนในขณะที่ไมเคิลกำลังหยอดมุกใส่คุณหมอเทคดี้คุณหมอเทคดี้ก็เลยบอกกับไมเคิลว่ามีน้ำตาลอยู่ในเลือดที่ห้าสิบมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรมันเป็นภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำการตอบสนองในร่างกายของคุณราวกับว่าไม่ได้เป็นโรคเบาหวานไมเคิลจะได้บอกว่าผมเป็นมาตั้งแต่เด็กคุณหมอเทคดีจะได้บอกกับไมเคิลว่าคุณเคยรู้สึกชาเหงื่อแตกตกใจบ้างหรือเปล่าและในตอนนั้นเองก็มีโทรศัพท์นั้นเข้าพอดีทำให้คุณหมอเทคดีนั้นลุกไปรับโทรศัพท์ไมเคิลได้เดินไปดูอย่างนอกหน้าต่างซึ่งเขานั้นสังเกตเห็นว่ามีสายไฟเส้นหนึ่งพามายังห้องของคุณหมอเทคดีและมันพาไปยังรั้วของเรือนจำและอาการมือสั่นและเหงื่อแตกมันก็เกิดขึ้นกับมือของไมเคิลซึ่งนั่นมันอาจเป็นเพราะว่าสารอินซูลินที่คุณหมอเทคดีนั้นฉีดให้กับไมเคิลมันมีผลต่อร่างกายของเขานั่นเองส่วนทางด้านเฟอร์นันโดเขาก็เสร็จกิจกรรมขย่มที่นอนกับแฟนเขาพอดีเฟอร์นันโดได้ถามกับแฟนเขาว่าใครมาส่งแล้วทำไมคุณถึงมาช้าแฟนของเฟอร์นันโดจะได้บอกว่าเฮกเตอร์มาส่งฉันไง ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เฟอร์นันโดถึงกับขึ้นเพราะเขานั้นห่วงแฟนของเขาอย่างมากแต่แฟนของเฟอร์นันโดก็ได้บอกกับเฟอร์นันโดว่านี่คุณไม่ต้องห่วงอะไรคุณคือคนที่ฉันจะแต่งงานด้วยอีกแค่สิบหกเดือนเองที่รักและพวกเขาก็จูบลากัน แล้วตัวซีรีส์ก็พาเรามาหานักโทษคนหนึ่งซึ่งเขามีชื่อว่าซีโนตแฟรงกินเขาเป็นเหมือนตู้ยาเคลื่อนที่ภายในคุก Fox River State เขาหาตัวยาได้ทุกชนิด แล้วตรงจุดนี้เองมันก็เข้าทางไมเคิลพอดีเพราะในตอนนี้ไมเคิลต้องการยาต้านอินซูลินเขาจึงให้เฟอร์นันโดติดต่อซีโนตให้ในตอนนั้นซีโนตได้ถามกับไมเคิลว่าทำไมนายถึงไม่ไปขอยาต้านอินซูลินจากคุณหมอที่อยู่ที่นี่ทางด้านไมเคิลจึงได้บอกกับซีโนตว่าไม่ได้เพราะเธอเป็นคนฉีดอินซูลินให้กับฉันซีโนตจึงได้ถามไมเคิลต่อไปว่าถามจริงแล้วนายไปหาหมอทำไมโดยให้เธอนั้นฉีดอินซูลินทั้งที่นายไม่ได้ต้องการ ทางด้านไมเคิลจึงได้บอกกับซีโนตว่าฉันชอบห้องที่นั่นและไมเคิลก็ยื่นเงินให้กับซีโนตในระหว่างที่ไมเคิลนั้นนอนอยู่ในห้องขังผู้คุมก็ได้นำบัตร พี ไอ ซึ่งเป็นบัตรสำหรับนักโทษที่ออกไปทำงานนอกห้องขังเอามาให้กับไมเคิลซึ่งนั่นมันก็เป็นเพราะว่าอิทธิพลของจอห์นอบูซีเพราะเขาเป็นคนคุมคนงานทั้งหมดที่อยู่ในคุกและนี่มันก็เป็นโอกาสดีที่ไมเคิลจะได้เจอกับลินคอล์นอีกครั้งหนึ่งส่วนทางด้านจอห์นอบูซีเขาก็ได้จับตาดูไมเคิลอยู่ตลอดเวลาเพราะในตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าลินคอล์นคือพี่ชายแท้ๆของไมเคิล หลังจากที่นักโทษได้ทำงาน พี ไอ ของทางเรือนจำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยมันก็ได้ถึงเวลาพักผ่อนและนี่ก็เป็นจังหวะที่สองพี่น้องจะได้คุยกันลินคอล์นได้ถามกับไมเคิลว่าเรื่องที่นายพูดก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นหรอไมเคิลจะได้บอกกับลินคอล์นว่า ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อพักร้อนนะ ลินคอล์นจึงได้บอกกับไมเคิลว่าการหนีออกจากที่นี่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เราต้องใช้เงินอีกเยอะไมเคิลจึงได้มองไปหาชายที่อุ้มแมวและเขาก็พูดขึ้นมาว่าฉันมีอยู่แล้วลินคอล์นจึงได้พูดต่อไปว่าและเราก็ต้องมีคนข้างนอกที่คอยช่วยเหลือเราไมเคิลจึงได้มองไปที่จอห์นอบูซีและเขาก็ได้บอกกับลินคอล์นว่า แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะยังไม่รู้ตัวเท่านั้นเองเมื่อลินคอล์นได้ยินดังนั้นเขาจึงได้บอกกับไมเคิลว่า นายต้องบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี่เพราะตอนนี้ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยไมเคิลจึงได้บอกกับลินคอล์นว่าบริษัทเชฟฟารัตได้สัญญาซ่อมแซมที่นี่เมื่อปี เก้าสิบเก้า ด้วยงบทั้งหมด สี่ล้านดอลลาร์ผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่ที่ร่วมลงทุนไม่สามารถแก้พังคุกได้พวกเขาเลยแอบทำสัญญาใต้โต๊ะเรียกบริษัทเก่ามารับช่วงต่อและคนคนนั้นก็เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนที่อยู่ในบริษัท